อุ้ยดอกนี้700มา 11,000 เลยเอาดีครับผม สวยเกินโอ้โห
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Way of the Qilin วิธีแห่งกิเลนนะผมของค่าย PG นะผมอีกหนึ่งเกมฮิตเลยนะผมเกมนี้นะมาดูนะผมวันนี้จะเป็นยังไงนะผมถ้าแตกดีก็ลองไปตามกันได้นะฮะผมที่คอมเมนต์บางบนนะ มา <coughs> ทุน 5,000 bet 50 auto 30 ทีไปเลยแล้วกันนะครับผม <coughs> มาเปิดเทอร์โบยาวๆฮะ ดูนะ30 ทีถ้ามันมีอะไรเดี๋ยวค่อยไปกดเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชมฮะนะเห็นเขาทำมาก็มาลองตามดูแล้วกันเผื่อจะบูบะนะฮะ นะผมก็เหมือนแบบล้างเกลือล้างไปเลย30 ทีนะ30 ทีก็เท่าไหร่อ่ะ 1,500 เอง นะผมก็ยังเหลือๆนะผมทำมันไม่จ่ายเลยนะฮะ มันก็มีจ่ายบ้างแหละนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะว่าทุกไม้ขนาดนั้นคงเป็นไปไม่ได้นะนี่ไงครับผมเปิดมาก็สวยๆนะผม scatter เข้าเรียบร้อย4ตัวอุ้ยอย่างเอา นี่ครับผมนะมีแบบ สมัยแบบเมื่อก่อนนะผมนะถ้าแบบ กดเองแล้วแบบมันไม่เข้า feature ไม่เข้า scatter นะฮะ ไป auto ก่อนแล้วก็ auto 30 ทีถ้ามันไม่เข้าก็กดเองอีกสักพักมันเข้านะผมเกมนี้ผมเคยเจอมาแบบนั้นนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้เข้าเลยครับผมไม่ต้องไปรอให้กดเองนะฮะผมเดือดๆนะฮะผมนะแสดงว่ามันแตกดีแน่นอนนะครับช่วงนี้นะฮะไปลองไปตามกันดูได้นะผมถ้าช่วงไม่แตกนี่คือจะทำยังไงมันก็ไม่จ่ายนะฮะผมนะ เกมกิเรนนะครับผมมายังไงจะจบแล้วนะผมสงสัยจะไม่ให้ <laughs> มันก็เอ้ยดอกนี้สวยครับผมคูณเอ็ดมาแล้ว 1,000 เบาๆยังไงดอกนี้ครึ่งหน้าไปที่ 6,400 สวยเกินเอาเดี๋ยวผมยังมี10ไหลต่ออีกครับผมโอ้ยเอาเรื่องมาจ่ายช่วงหลังๆอีกแล้วนะครับผมนะยังไงนึกว่าจะไหลไปอีกเท่านี้ก็เดือดๆนะ 8,600 8,600 สวยๆงามๆเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ มายังไงปราบเขาให้มีเปล่า ปราบเขาให้ดอกสุดท้ายว่ายังไงเอ่ยไหลหรือเปล่า ไหลหรือเปล่า ขออีกสักช็อตอุ้ยสวยแตะหมื่นเป็นที่เรียบร้อย bet 50นี้จ่ายหมื่นนี้ถือว่ากำลังดีเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะถือว่าเอาเรื่องจะจัดอยู่นะผมแต่งอยู่นะผมไปลองไปตามกันดูได้นะผมกับเกมกิเลนนะฮะผมโอ้โหเข้าไวแตกไวแบบนี้นะฮะผมนะโอ้โหไม่ต้องไปเล่นยืดเยื้อเลยพอได้เลยนะผมนะ เนี่ยบวกมาประมาณเกือบ2 เท่านะฮะของทุนนะเอาเรื่องจะจัดนะผมงั้น จบแค่ auto นี้ก็พอแล้วท่านผู้ชมฮะนะ มันต้องเล่นยืดเยื้อนะเดี๋ยวมันดูดคืนเยอะนะท่านผู้ชมฮะ <laughs> นะ โอ้โหไหลสวยว่าเนี่ยไหลแบบนี้ได้ลง scatter ด้วยมาอีกดีแน่จริงอ่ะมาอีกดีแน่จริงอ่ะโอ้โหไม่มาอ๋อยังมีอีกครับผมยังมีตู้เชื่อมนะผม อาฮัมอาฮัมอาฮัม ยังไม่มาครับผมลีลาจังนะผมขอ A ช่อง2มาก่อนแล้วกัน ภาพ A ช่อง2ไม่มาแต่ติดผักกาดเว้ยติดผักกาดปะวะนะฮะผมอุ้ยมาว่ะเอาดิ auto 30 ทีท่านผู้ชมฮะเข้าฟรี2รอบอย่างเดือดนะฮะผมมาเอาดิครับผมมาดอกนี้เริ่มต้นที่คูณ3สวยๆผมหูสูงคูณ3นี่บอกเลยแตกหนักนะฮะผมนะถ้ามันจะให้นะผมนะ แต่ถ้ามันว่าวอย่างนี้ก็คงไม่น่าจะจ่ายนะฮะผมอีกอย่างหนึ่งก็เมื่อกี้มันจ่ายมาแล้วนะฮะก้อนหนึ่งนะฮะผมนะ คาดว่าน่าจะไม่จ่ายนะฮะผมหรืออาจจะจ่ายหนักกว่าเดิมก็ได้นะไม่รู้นะมาดูแล้วกันนะผมรอช่วงท้ายๆแล้วกันนะช่วงแรกๆก็เป็นอย่างเงี้ยมองใหม่มองใหม่อย่างเงี้ยโอ้โหจริงๆแบบตัวถูกๆก็เข้าไปก่อนก็ได้นะพูดถึงนะฮะเผื่อแบบมันได้ตัวคูณเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยนะ อันนี้ไม่คงไม่เข้าอะไรเลยนะเหลืออีก4หมุนนะครับผม ยังไง3หมุนภาพจะให้หรือไม่ให้จะให้หรือไม่ให้ ยังไง ภาพ ยังไงจ๊ะ ภาพ มา come on baby สวยๆดอกสุดท้ายแล้วโอ้โหดูทรงแล้วคงไม่น่าให้นะผมน่าจะตามสูตรมันนั่นแหละนะ นะ น่าจะเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะผมได้สัก 1,000ยังดีมานะ1,000นี่ถึงบอกว่าถึงบอกว่าถึงเว้ยเอ้ย40โอ้โหไม่ถึงนะฮะผมนะก็ถือว่าโอเคนะสงสัยมันให้จบที่2เท่าของทุนป่าวะนะฮะผมนะ โอเครู้เรื่องท่านผู้ชมฮะ จบสวยๆนะผมนะอุ้ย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 เดี๋ยวลุ้นยังไม่จบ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 ได้ลุ้นอีกรอบปึ๊บปั๊บมีรอบแก้มือรอบแก้มือรอบแก้มือต้องมาแล้วมาปะวะนะต้องมาโอ้โหไม่มาเอายังมีให้ลุ้นนะครับผมยังมีให้ลุ้น A ช่อง2มา A ช่อง2โอ้ยวายมาครับผมเอาดีสวยๆเลยสวยๆเลยมีพลา มีพลาตู้เชื่อมตู้เชื่อมมาผม scatter มาอีกแล้วนะผมนะแต่ว่าถ้ามาไม่จ่ายก็ไม่ต้องมาก็ได้นะพูดถึงนะฮะ โอ้โหดอกนี้ได้คูณเริ่มต้นที่2นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยอยากได้คูณทีละ3อ่ะนะฮะ มายังไง ป๊าบ ดูทรงแล้วก็เหมือนรอบที่2นะฮะเหมือนรอบที่แล้ว โอ้โห เหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับผม ได้มาอีก1หมุนงาเป็น8ยังไง สืบเขาให้ ปาบเขาให้ ยังไงหลายๆไป ไหลๆไป ไหลๆไป420ป๊าบ โอ้ยรอบนี้ถึงพันมาเอาดีครับผมเอาเรื่องอย่างนะคูณ11แล้วนะครับผมนะ มา1,100แล้วนะครับผมนะ จริงๆก็รู้สึกว่าแบบมันไม่น่าจ่ายนะผมมันจ่ายช็อตแรกมาแล้วนะครับผมนะ รอบ2รอบ3ก็อาจจะไม่จ่ายนะรอบ2มันไม่จ่ายเมื่อกี้จ่ายน้อยนะรอบนี้ก็จ่ายมา1,300เองนะผมณตอนนี้ <laughs> ยังไงจากกีเลนจ๋าขอหนักๆหน่อยลูก สวยเลยปรับเข้าให้เอาดิมายังไงเต็มหน้าไปดอกนี้ เต็ม260เบาๆนะฮะผม อุ้ยดอกนี้700มา11,000เลยเอาดีครับผม สวยเกินโอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะฮะผมนะ มาดิมาดิมาดิจ้า11,000โอ้โหช็อตนี้เอาเรื่องนะ โอ้ยสวยเกินโอ้ยแบบนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวนะผมแตกหนักอยู่นะ ไปเรามาตามกันดูได้เลยนะผมนะเกม Way of the Qilin นะท่านผู้ชมฮะโอ้โหหมด30 auto นี้พอเลยนะผมนะไม่ต้องไปต่อแล้วเท่านี้ก็ถือว่าเดือดแล้วผมไปต่อจะโดนดูดคืนได้นะท่านผู้ชมฮะ นะยังไงมาขออีกรอบได้ไหม feature ฟรีทำไมอีกรอบนี้มันก็เกินไปแล้วนะจริงๆนะ โอ้โหเข้าฟรีติดเลย2 ทา10 2ทาเมื่อกี้ โอเคครับผมจบที่ 28,000สวยๆนะผมบวกมาอย่างเยอะนะผมเกมกินเลยวันนี้ไปลองตามดูได้นะผมแตกหนักอยู่นะครับไว้เจอเกมต่อไปแล้วกันนะผมนะสวัสดีครับผม